สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแดงมากินข้าวกัน มากินข้าวยายแดงเด้อค่ะเด้อกินข้าวคั่วไข่กันเนี่ย อันนี้ผัก ผัดผักรวมมิตรกัน มีผักอันชูรสค่ะ อืมยายแดงก็บ่ได้เอิ้นพี่น้องเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะเนาะ มากินข้าวกับยายแดงค่ะ หิวหลายเลยบ่ได้เอิ้นใคร มาจ้ามา อืม หอบเข้าปาก จ้ะ ยายแดงก็บ่บ่ค่อยได้อยู่ค่ะ คิดฮอดพี่น้อง เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดเบิดทุกคน อยากมากินข้าวกับพี่น้องค่ะ ไข่ขวาวค่ะ พยายามบ่กินน้ำมันเนาะค่ะเนาะ อายุหลายแล้ว กินน้ำมันไปกะ มีแต่ นี่ค่ะ ไว้อันแต่ว่าบ่กินน้ำมันก็ยังได้ผัดค่ะผัดไอ้ผักค่ะ แต่ก็คือกินน้อยลงค่ะ มาจ้ะมาว่าต้องว่าหลายได้กินข้าวกันจ้ะ
เต่ามากันแล้วครับ ถ้ารถไปบ่ฮอดดอกเป็นต้องการอยากได้ที่เต่าที่เต่าเต่ามากันแล้วครับเต่าเต่าครับเต่า ถ้าสมจิตสนใจต้องการอยากได้เต่าไปอยู่ผู้ดับดอกเลี้ยงกันได้เลยครับเต่าเต่ามากันแล้วครับเต่าเต่าครับเต่า มา
ล้าง คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะคั่ว ลองคั่วกินแล้วค่ะเด้อพี่น้องกันได้ ยายแดงก็กินแบบบ้านๆเลยจ้ะ อันนี้ ฝากพี่น้องหมดทุกคนนะจ๊ะเนาะ อืม มาจ้ะมา กินข้าวนำกัน ถ้ายายแดงบ่ได้ตอบแบบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ถ้ายายแดงตอบซ่าไปก็ได้ยายแดงพยายามตอบให้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ซ่าแด่เนาะค่ะเนาะ หูตาพอดี อายุก็เลขฮะใกล้เลขหกแล้วจ้ะ ก็ ถ้าจั่งใดก็ไปบ่ฮอด จอดบ่ถึงเงินพี่น้องเฮาก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องทุกคนนะจ๊ะ จ้ะ ยายแดงพยายามตอบให้เบิดทุกคนนะจ๊ะ ผู้ใดมายายแดงก็ไปหา บางครั้งยายแดงก็ไปค่ะ ยายแดงก็ไปหาพี่น้องอยู่ค่ะ ถ้ามีเวลา แต่ถ้าผู้ใดเห็น คอมเมนต์มายายแดงก็ตอบเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช้าได้ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ถ้าช้าได้ก็ได้ แซ่บค่ะแซ่บ ถ้าถ้ามันหลุด ถ้ามันหลุดไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็คืนมาได้อค่ะเด้อ อันที่หลุดหลุดไปนะ บางทีเราดูน้อยที่มันหลุดบ่ยายแดงก็บ่ฮู้กันกันหลุดเนาะค่ะเนาะ หลุดก็บ่เป็นหยังดอกเราก็ค่อย อันยายแดงก็อี ถ้าผู้ใดหลุดไปมายายแดงก็อีกดกลับเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ขอให้พี่น้องเขากดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนะจ้ะ ยายแดงก็กดให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต่างคนต่างช่วยกันเนาะค่ะเนาะ เป็นพี่น้องกันเด้เนาะจ้ะ จ้ะ จากก่อนนี้จบก็ขอให้พี่น้องเรา ไอ้ ปลอดภัยและทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาได้จ้ะ ยายแดงก็ขอให้พี่น้องเรา อยู่ดีมีสุขตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ซึ่งกันและกันได้จ้าเด้อ แดงกับบ่มีอะไรหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ขอ จะ จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะไอ้ ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีสบายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์รับฟังเนาะค่ะเนาะยายแดงก็ บ่ค่อยเก่งบ่เก่งนะคะ แต่ก็อยากมาเจอกับพี่น้องนะคะเนาะ จ้า สวัสดีอีกรอบนึงเนาะค่ะ สวัสดีจ้า